หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พรหมพัญญาสู่แดนนิพพาน ในแผ่นดินสยามงามสง่า ณ วัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังคงมีเรื่องราวแห่งความศรัทธาที่เปี่ยมล้น กล่าวถึงพระมหาเถระผู้เป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงส่ง หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระผู้เปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณและญาณทิพย์ที่สถิตอยู่ในใจของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่ดู่ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บ้านหนองหมู ตำบลพระนอน อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่เยาว์วัย ท่านก็มีบุคลิกที่สงบนิ่ง มีแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา ต่างจากเด็กหนุ่มทั่วไป หลังจากการอุปสมบทเป็นสามเณร ท่านได้ฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ภายใต้การดูแลของพระอาจารย์หลายท่าน จนมีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านการเข้าถึงฌานอันลึกซึ้ง วัดปฏิบัติอันงดงามของหลวงปู่ดู่ คือการตื่นตั้งแต่ก่อนอรุณรุ่ง เข้าสู่การภาวนาอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก แม้ในยามที่ร่างกายร่วงโรย ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิภาวนาอยู่เสมอ ความเพียรพยายามนี้เองที่ทำให้ท่านเข้าถึงอภิญญาญาณ อย่างรู้เรื่องราวทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้เป็นอย่างดี ญาติโยมที่มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ ต่างก็ล้วนได้รับความเมตตาจากท่านเสมอ หลวงปู่จะเมตตาให้คำแนะนำ ชี้ทางสว่างให้กับผู้ที่หลงทาง บางครั้งท่านก็ยังรู้ถึงปัญหาและความทุกข์ของผู้คน ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากเสียอีก การให้พรของท่านก็ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการแผ่เมตตาบารมี กำลังใจ และพลังงานอันบริสุทธิ์ให้กับผู้ที่มารับพร เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ดู่มีเล่าขานกันมากมาย บางครั้งก็เป็นเรื่องการช่วยเหลือผู้คนจากภัยอันตรายที่มองไม่เห็น บางครั้งก็เป็นการให้โชคลาภแก่ผู้ที่ยากไร้ บางครั้งก็เป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยที่แพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถเยียวยาได้ ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเล่าว่า เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาที่ท่านเดินทางไปที่ใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็มักจะมาปรากฏตัวเพื่อสักการะท่านเสมอ แม้ว่าหลวงปู่ดู่จะละสังขารไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่บารมีของท่านยังคงแผ่ไพศาล วัดสแกยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนมากมาย ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร รูปเหมือนของท่าน รูปหล่อของท่าน วัตถุมงคลต่างๆที่ท่านปลุกเสก ล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณอันเข้มขลัง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่พึ่งพาของพุทธศาสนิกชน มีเรื่องเล่าว่า ลูกศิษย์ผู้หนึ่งซึ่งมีปัญหาชีวิตอย่างหนัก ได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ได้แต่มองด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา แล้วบอกเพียงสั้นๆว่าให้หมั่นทำความดี แล้วทุกอย่างจะดีเอง ลูกศิษย์ผู้นั้นกลับมาด้วยความสงสัย แต่ก็พยายามปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ ไม่นานนัก ชีวิตของเขาก็พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ อีกเรื่องหนึ่ง เล่ากันว่าในช่วงที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ มีโจรผู้ร้ายพยายามจะเข้ามาขโมยทรัพย์สินในวัด แต่เมื่อเดินเข้ามาใกล้ ก้อนหินก้อนหนึ่งกลับลอยขึ้นมาขวางหน้าพวกเขาไว้ โจรเหล่านั้นตกใจกลัวอย่างสุดขีด รีบวิ่งหนีไปโดยไม่คิดชีวิต เมื่อสอบถามชาวบ้านถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ได้ความว่าหลวงปู่ได้เคยปลุกเสกหินก้อนนั้นไว้เพื่อป้องกันภัยอันตราย เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงให้เห็นถึงพุทธคุณ และอภิญญาญาณของหลวงปู่ดู่ พรหมมหาเถระผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระผู้เป็นดั่งแสงธรรมนำทางชีวิตให้กับผู้คนมากมาย ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด จิตอันบริสุทธิ์และบารมีของท่าน ก็จะยังคงสถิตอยู่เป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนตลอดไป